สวัสดีค่ะ สาวๆ NUGIRL ในช่วงนี้มีน้องๆส่งข้อความมาหาพี่เบลเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสิวสเตียรอยด์พี่เบลก็เลยไปค้นสูตรมาส์กหน้าดีท็อกผิวลดปัญหาสิวสเตียรอยด์มาฝากน้องๆกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือไข่ขาวค่ะ ถ้าสาวๆคนไหนกลัวว่าหน้าจะแห้งเกินไปอาจผสมน้ำผึ้งลงไปด้วยก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนผิวมันอยู่แล้วอาจไม่ต้องผสมน้ำผึ้งค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเราต้องใช้ไข่ขาวคำตอบก็คือไข่ขาวจะช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่บนผิว และช่วยดูดสารพิษต่างๆจากผิวหน้าของเราออกไปค่ะ สูตรแรก นำไข่ขาวผสมกับน้ำผึ้งและนำมาทาให้ทั่วบริเวณใบหน้า หลังจากล้างทำความสะอาดผิวแล้ว โดยเริ่มพอกจากหน้าผาก หว่างคิ้ว จมูก แก้มทั้งสองข้าง และคาง ทิ้งไว้จนแห้ง พอไข่ขาวเริ่มแห้งอาจจะรู้สึกตึงและคันหน้ายิบยิบ ให้ทนต่อไปนะคะ รอจนไข่ขาวแห้งสนิท แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด และที่สำคัญห้ามลอกไข่ขาวที่แห้งออกมาเป็นแผ่นๆเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้สิวอักเสบมากขึ้น และรูขุมขนกว้างขึ้นค่ะ สูตรที่สอง เราจะใช้ผงถ่านบดให้ละเอียด ผสมกับผงทานาคา แล้วเติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยเพื่อให้คนเข้ากันง่ายขึ้น แล้วเราจะได้มาร์คที่ข้นกำลังดีค่ะ ที่เราเลือกใช้ผงถ่านสำหรับคนที่เป็นสิวสเตียรอยด์เพราะผงถ่านจะช่วยดูดซับสารพิษที่สะสมอยู่บนผิวหน้าของเรา ส่วนผงทานาคาจะช่วยลดการอักเสบของสิวนั่นเองค่ะ สาวๆ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องสิวสเตียรอยด์นะคะ ก็อย่าลืมนำสูตรมาส์กหน้าของพี่เบลทั้งสองสูตรไปลองใช้กันดูนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องใจเย็นๆค่ะ พี่เชื่อว่าถ้าเกิดเราดูแลผิวหน้าอย่างถูกวิธีสิวต้องหายแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พี่เบลและคอลัมน์ Beauty Story ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย